ฉันคือสอง ผู้ที่หลับที่ว่าที่สุดในอย่าง
มันมาเว้ย
เว้ย
เดี๋ยวว่า
พี่
เอามาจับ
ไอ้ว่า
อยู่หรือยังนั่น
อนุมัติง่ายจ่ายคล่อง
ลูกบาง
ไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีคนค้
ไม่มีคนค้ำ
บอก
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ให้ไปร่ำไปเรียนมา
เออเออเออแม่น่ะ
เอามีเพลงร้องน้ำกันบอ ที่พากันร้อง
เดี๋ยวเนี่ย
ยังไงมาพี่ ตัวเองมากผู้ใดออกน้ำในเกมเนี่ยบ้าง
เอก
โอ้ยเมีย
โอ้เป็นตัวเรื่องเหรอลูก
ไม่ได้นั่งอยู่ตลอด
ไม่ได้
บอก
ดูเดิน
ตัวหนูเป็นตัวเดินเรื่องเหรอลูกไม่ไม่หรอกค่ะแม่มันได้อะไรรู้มันได้นั่งอยู่ตลอดไม่ได้ปากได้เบ้า
แจ็คฉากหนู
หนูจะเผ็ดไหมล่ะ
แจ็คฉากจี้ฉากเรื่องไหนฉากจี้ฉาก
ไม่เผ็ดใช่ไหม มูกไหลเลย
อีกคิดเพลงไว้เลยลูก จะเตอร์เพลงอะไร เพราะหนูคิดนานมาก
พ่อเพลงเตยเยอะที่สุดบอก ที่สุด
ร้องได้หลายแต่ได้เพลงแต่มาคือบอกว่าสิเราเพลง
แต่คือ